เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าช้างที่อยู่ที่ซุ้มสนามบินมีอยู่กี่เชือกนะคะ เดินออกมากันแล้วนะคะ นอนให้ปัดดินนะคะ ทำความสะอาด มีเดินตามหลังมาอีกนะคะ
ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ซุ้มสนามบินนะคะ เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี มาดูนะคะว่ามีช้างเหลือทั้งหมดกี่เชือกนะคะ เพราะว่าช้างก็ทยอยกลับไปกินหญ้าที่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้ว เขาก็ไปกินฟางข้าวที่บ้าน แต่ว่าก็ยังมีช้างที่เหลืออยู่ในซุ้มสนามบินนะคะ ตรงนี้เป็นวัดวัดหนองไผ่ข้องหมูนะคะ ที่เรามาแห่งานวันที่สิบสองที่ผ่านมานะคะ ที่ช้างมาแห่งานสิบสองเชือก
ตามเข้าไปด้านในนะครับผม
เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยค่ะ
ทางที่เข้าไปค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับผม เพราะว่า เป็นดินทรายนะครับผม เข้าไปจะลำบากหน่อยนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะครับ ว่าจะยังไงใครจะอยู่บ้างนะครับผม แต่มีช้างอยู่แน่ๆนะครับ สังเกตดูนะครับ สั่น ไปเลยนะครับรถเพราะว่าทรายนะครับ ครับผม โน่นนะครับโน่นทางนะครับ
นะคะทางเข้า เป็นดินทรายถ้ามอไซค์เข้ามาก็จะยากหน่อยนะคะ
มีทางหลบได้ครับมอไซค์แต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่ไม่มีทางหลบครับต้องผ่า ผ่าทรายมานะครับ ตามเข้าไปดูนะครับ ใช้เวลาหน่อยครับ
นี่นะคะเราก็ มาถึงกันแล้วนะคะ ก็ ทานช้างก็จับจองที่นอนกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ซุ้มสนามบินแล้วนะคะ
สวัสดีครับผม เข้ามาถึงที่พักของคนควานแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา โชว์หน้าหน่อยครับ เห็นกล้องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คก่อนนะครับผม ว่ายังไงครับควานสีครับ
เล่นเกมอยู่ครับ
เชิญลุกหน่อยครับผม
ครับ
นี่
สวัสดีครับ
ควานน้องส้มนะคะ
นี่ครับ ทำเป็นนอนเฉยนะครับต้องบังคับนะครับ
ผมผมจะตาย
ต้องบังคับนะครับ ออกควานลิงครับผม
เมื่อคืนไม่ได้นอนครับคนลิง
ไปทำอะไรมาครับ
ข้าวขึ้นยุ้งครับ
ไม่หลับไม่นอนครับ ได้สร้างอยู่ใส่
โอ้โหครับ
ช้างอยู่นี่กี่เชือกควานละ
อยู่แยกเชือก
อยู่ชื่อนี่แหละครับอยู่สามเชือกครับ
ยังวันนี้ก็อยู่นี่
อยู่สามเชือกนะ
ครับ
สามเชือกนะครับผม อยู่ใส่เส้นนี้บ่
ยังวันนี้ก็เห็น
นี่บ่
ไม่กินยาหรอกคนดี
หามาหาโหลดพูนยืดลึก พี่ก็บอกไปซองกันเลยวะ
อุ้ยคนไรตื่นเสยว่ะ
Happy birthday to you.
มีอะไรมาครับ
กล่องครับผม
เอามาให้ผมบอก
ครับผม
ไว้คนไรตื่นคนไรตื่น
เก็บเสียน้ำยังดูเก็บเสียเนี่ย
นี่นะคะทีมงานช้าง ช้างก็จะอยู่ในป่านะคะอยู่เข้าไปข้างใน
ไปดูไปดูครับ
ไปลึกอยู่นะคะ
กระท่อมน้อยคอยนาง
ทำแล้วรถไปจอดที่ไหน
เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าช้างที่อยู่ที่ซุ้มสนามบินมีอยู่กี่เชือกนะคะ เดินออกมากันแล้วนะคะ เชือกแรกก็ พังโบวี่นะคะ นอนให้ปัดดินนะคะ ทำความสะอาด มีเดินตามหลังมาอีกนะคะ
ไปจ้าก่อนไปจ้าก่อน ไปจ้าแล้วเพียง
อ้วนมากเลยค่ะ เชือกที่สองออกมาแล้วค่ะ พังคำหมื่นค่ะ
เก็บมาเก็บมาเก็บ เก็บมาเก็บมาเก็บบนเก็บบนเลย เออมึงจะเก็บใหม่ป่ะน่ะ
อยู่ป่ามีแต่อ้วนๆเลยนะคะ
โจ้ง โจ้ง สร้างจะนอนลงเนี่ยบ่ ฮัลโหล
เชือกที่สามพังน้องส้มนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ช้างอยู่ป่าเหลืออยู่สามเชือกนะคะ มีโบวี่คำหมื่นแล้วก็น้องส้มนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
วันนี้ช้างสาวทั้งสามเชือกนะคะ ก็มีกิจกรรมนะคะ มี เอฟ ซี ใจดีนะคะ จากช่องพังคำหมื่นนะคะ เลี้ยงกล้วยในงานวันเกิดนะคะ ก็ขอขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ช่องพังคำหมื่นนะคะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ นึกคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ จะออกมารอกินกล้วยนะคะ กล้วยที่แม่แม่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ
ลงขาลงขาลง ลงขา
มีแต่รุ่นใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ก่อนนะคะ ปัดดินออกก่อนนะคะ
เอานิ่ง นิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่นะคะ สาวๆมายืนรอ
นิ่ง
เกียง
<laughs>
โอ้นิ่ง
นิ่งนิ่ง เอาถอย
มีแต่ ตัวโตๆเลยนะคะ แต่ว่านิสัยดีทุกเชือกนะคะ
นิ่ง ถอย
ควานคนไหนก็สามารถจับได้นะคะ ว่าเป็นช้างที่นิสัยดีนะ
นิ่งนิ่งนิ่งมองมาแล้วนิ่ง
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป อย่าลืมไปกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ มีสองช่อง ช่องแรกช่องสีดอขุนเงินนะคะ ช่องที่สองช่องช้างวัฒนธรรม สีดอขุนเงินนะคะ ไปกดให้กำกดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ